ค่ะมารอรับหลานสาวค่ะ อันนี้ พิการทางสายตานะคะ เขาก็มีหมา หมานำ เขาก็จะมี หมานี่รู้มากๆเลยนะคะ สุนัขตัวนี้รู้มากๆเลย เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องพาเจ้าของเข้าไปตรงไหน เนี่ยค่ะ มารอรับหลานสาวที่เดิมนะคะ ที่วันนั้นที่ยายมาถ่ายคลิปให้ดู รออีก เพราะว่าเที่ยงสิบห้านะคะ ที่เอ้ยเที่ยงห้าสิบ เที่ยงห้าสิบ ตอนนี้ก็ เที่ยงสี่สิบแล้วนะคะ อีกสิบนาทีค่ะ ก็มาถึงแล้วค่ะ อีกสิบนาทีนู่นมันจะมาทางนู้นนะคะ แล้วก็มาจอดตรงนี้ เขาก็มาจอดตรงนี้ <coughs> นี่ค่ะยายมาถ่าย ถ่ายให้ดู วันนี้ดูยายแต่งตัว <coughs> วัยรุ่นหน่อยนะคะ ให้ดูแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ อีกสิบนาทีก็คงมาถึงแล้วค่ะ เขาจะจอดตรงนู้นก่อน จอดตรง สถานีตรงนู้นก่อน แล้วก็มาปลายทางตรงนี้นะคะ เขาจะเอารถไฟมาจอดตรงนี้ ยู่นั่นล่ะ เนี่ยวันนั้นนะที่ยายมาถ่าย ดอกไม้ที่ ที่วันนั้นที่ยายมากินเลี้ยงอะที่มาเจอดอก ที่แบบใบไม้แล้วมันจะออกใบสวยๆ อ๋อ ตรงนี้สุกมากแล้ว นี่ค่ะ เออ ถ้าเอาไปปลูกบ้านเราไม่รู้มันจะคงทนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เขาชอบมาถ่ายตรงนี้ดูค่ะ <coughs> ดอกไม้ตรงนี้มันเริ่มบานแล้ว เริ่มบานแล้ว คนชอบออกมาเดิน ยายก็สั่งไอ้นั่นแล้วนะคะ สั่ง รถ จักรยาน เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ยายไม่อยากเอาขับเข้ามาข้างใน เมือง ขี้เกียจละ ขี้เกียจขับละดูนะคะ นี่ค่ะ งานท่าเรือ โอ้ พ่อหนุ่มคนขับแท็กซี่ เห็นยายอยู่คนเดียวถ่ายรูป เลี้ยวรถเข้ามาเลยเนาะ โอ้หนุ่มเอ้ยหนุ่ม หนุ่มเอ้ยหนุ่มเมืองละคร เดี๋ยวยายดูกัน อีกสิบนาทีก็มาถึงแล้วประมาณ นั่นนะคะ ยายก็จะถ่ายให้ดู ต้นไม้อะไรไปเรื่อยๆนะคะ นู่น ข้างบนนู่น ข้างบนนี้มีร้านกาแฟนะคะ มีร้านกาแฟ ยายเคยไปนั่งอยู่ แต่ว่าอากาศมันก็ดีอยู่ แต่ว่าคนขึ้นไปดูดบุหรี่กันเยอะ มัน คนชอบดูดบุหรี่ก็สู้ไหวก็ไหวนะคะ แต่ยายสู้ไม่ไหว <coughs> บุหรี่นี่ยายชอบ มันเป็นโรค คนเป็นหอบหืดอะ มันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ค่ะ มันก็ไม่หัก มันก็ไม่กรอบนะคะ ไปปลูกบ้านเราไม่รู้จะติดหรือเปล่า ไม่ คิดว่าติดอยู่ แต่ตอนนี้มันแบบว่า ไปปลูกแบบว่าอย่างในเมือง อย่างในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าใบมันนั่น อืม ใบมันแบบว่า เวลามันก็ออกเป็นหน้าๆนะคะ ยายก็ถ่ายคลิปอย่างนี้นะคะ อืม ไปเปล่า อันนี้โรงแรมนะคะ <coughs> โรงแรมอะไรก็ไม่รู้ ยายก็ไม่รู้ <coughs> มาอยู่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วยังไม่รู้ว่าโรงแรมชื่ออะไร รู้แต่ว่าโรงแรม แต่ก็อ่านแล้วก็ลืม อ่านแล้วก็ลืม โรงแรมที่นี่เขาจะเรียกโฮเทลลีนะคะ โฮเทลลี ข้างล่างมันเขียนว่าอะไรวะ มันก็จะไม่ ไม่เขียนชื่อโรงแรมนะคะ จะเขียนบอกว่า โฮเตลีและบารี แค่นั้นเองนะคะ บารีนี่คือมีมีบาร์เบียร์อยู่ข้างในนะคะ โอ้โห เก่งจังเลย ผู้หญิงคะ ผู้หญิงนะคะขับเนี่ย น้องผู้หญิงนะคะ น้องผู้หญิงขับนะคะเนี่ย โอ้โห สิบแปดล้อหรือเปล่าเนี่ย อืม สิบแปดล้อหรือเปล่า อืม <coughs> สิบแปดล้อหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โห เขาไม่เขียนชื่อบอกนะคะว่าโรงแรมอะไร เขียนข้างบนโฮเตลี โฮเตลีคือโรงแรมนะคะ โฮเตลีคือโรงแรม แล้วก็บารีเนี่ยคือแบบมีบาร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> โอ้ย <coughs> ยายรู้สึกว่าจะระคายเคืองคอ ฮอนก็ไม่มีอม ไม่ได้เอากระเป๋าลูกนั้นมา เอากระเป๋าลูกเล็กมา แล้วเขาก็มารอรับญาติเขานะคะ หลานสาวจะมาเที่ยว เขาไม่ขับรถมา เขาบอกว่าลองนั่งรถไฟ พาเด็กๆนั่งรถไฟ เด็กๆอยากนั่งรถไฟนะคะ เด็กๆอยากนั่งยู่นั่นล่ะ อืม อยากนั่งยู่นั่นล่ะ อยากนั่งรถไฟ ก็เลยแบบว่าชวนแม่มา บอกไอ้ตีพาไปเที่ยวแล้วพานั่งรถไฟหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืม โอ้น้อง ตัวอะไรลูกเอ้ย อืม <coughs> อืม ค่ะ ตอนนี้ก็จะได้สิบนาทีแล้ว ตรงนี้ให้ดูสิบนาทีเลยนะคะ ดูวิวบ้านเมืองเขานะคะ ไม่มีอะไรหรอก วิวบ้านเมืองเขาสวยๆ อ้าวมาแล้วค่ะ มาแล้ว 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 นี่มาแล้วนะคะ เดี๋ยว